สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ที่ติดตามช่องวิถีแอนคนชนบท Channel นะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็จะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มากินแตงโมนะคะ นี่เลยจ้าแตงโมหวานๆฉ่ำๆนะคะ กินเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลยนะคะ อือหือ หวานมากๆเลยนะคะ แล้วน้ำก็เยอะด้วยนะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ คงยังไม่ลืมกันนะคะ อืม แจ่มมากเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเป็นเดือนๆเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าแอนไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน กินผลไม้กันเยอะๆนะคะ จะได้สดชื่นแล้วก็แจ่มใสนะคะ บางชิ้นแอนก็จะตัดชิ้นใหญ่นะคะ บางชิ้นแอนก็ตัดเล็กเกินไปนะคะ เดี๋ยวแอนจะพ่วงชิ้นเล็กในคำเดียวเลยนะคะ มาดูกันว่าจะพ่วงได้หรือเปล่านะคะ อืม อืม แจ่มมากเลยนะคะ <laughs> ได้แตงโมหรือผลไม้หรืออะไรเย็นๆสักหน่อยนี่แบบอื้อหือ <laughs> สดชื่นมากเลยนะคะ นี่ <laughs> ไม่อยากให้เรากินหรือเปล่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็หลายนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนก็ เหลือเพียงไม่กี่ชิ้นเองนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะเอาไปให้เป็ดกับไก่กินต่อนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ